ระดม วิทยานุสรณ์ชื่อขจรสร้างคนดีสีเมือง มีวินัยรวมหัวใจชาวฟ้าเหลือง ใฝ่ศึกษาพลานามัยเด่นดี ระดม วิทยานุสรณ์ ไม่เป็นรองวิชาการงานศิลป์ การศึกษาพัฒนาไม่รู้สิ้น รู้รักถิ่นเพื่ออนาคตก้าวไกล
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ที่เคารพทุกท่าน ในวันนี้ดิฉันนางจิตจาที่หนองสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ จะดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ห้องข่าวชาวระดมที่เรากำลังดำเนินการประชุมอยู่ตรงนี้นะคะ ในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ปกครองคงทราบเป็นอย่างดีนะคะ ว่าในสถานการณ์ที่ผ่านมา เราเปิดภาคเรียนที่หนึ่งได้เพียงสองสัปดาห์ เราก็ต้องหยุดเรียนทั่วประเทศในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ซึ่งทุกท่านทราบเป็นอย่างดี โรงเรียนก็ต้องปรับกระบวนการเรียนการสอน เป็นการสอนโดยใช้ระบบการสอนโดยใช้ on hand ซึ่งผอ.ขออนุญาตได้ชี้แจงผู้ปกครองนะคะ ถึงการจัดการเรียนการสอน ผู้ปกครองบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าการจัดการเรียนการสอนแบบ on air นะคะ ก็คือการสอนโดยใช้ทีวี ซึ่งโรงเรียนเราไม่ได้ใช้การจัดการเรียนการสอนแบบนี้ การเรียนการสอนแบบที่สอง คือการเรียนการสอนแบบ on hand ซึ่งโรงเรียนเราใช้ดำเนินการอยู่ ก็คือมีใบงาน มีใบความรู้ และก็ส่งให้ท่านผู้ปกครองทางไปรษณีย์นะคะ ซึ่งผู้ปกครองทุกคนก็คงได้รับ แล้วท่านก็ให้ลูกหลานได้ศึกษา แล้วก็ทำใบงานมาส่งคุณครู ประเภทที่สาม คือเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand อันนี้จะใช้ผ่านเว็บไซต์ ผ่าน YouTube ผ่าน ดี แอล ที วี ซึ่งชั้นมัธยมเขาใช้อยู่นะคะ แล้วก็การจัดการเรียนการสอนแบบที่สี่ก็คือการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ซึ่งผู้ปกครองบางท่านเข้าใจ บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจว่าออนไซต์ก็คือการสอนที่โรงเรียน โดยให้เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียน ซึ่งในสถานการณ์ที่ผ่านมา เราไม่ได้ให้เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนเลยนะคะ แต่ในการเปิดภาคเรียนที่สองนี้ เรามีความจำเป็นนะคะ บางประการที่จะต้องเปิดการเรียนการสอนออนไซต์ ทั้งนี้ภายใต้มาตรการการควบคุมของสบค ว่าเขากำหนดประเด็นอะไรไว้บ้าง ถ้าเด็กๆมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน มีการรวมกลุ่มกัน ต้องจัดกลุ่มขนาดไหน การรับประทานอาหารกลางวันจะเป็นอย่างไร การรับประทานอาหารเสริมนม หรือการจัดการเรียนการสอนแต่ละชั้นเรียนจะจัดยังไง ในวันนี้ผอ.ก็จึง จะดำเนินการได้อธิบายให้ผู้ปกครองได้ฟัง ให้ท่านได้มีความสบายใจในการที่จะส่งลูกหลานมาเรียน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความพร้อมของท่าน โรงเรียนไม่บังคับแต่ประการใด เพราะว่าเรามีรูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand คือส่งใบงานใบความรู้ ซึ่งลูกหลานจะต้องทำที่บ้าน แล้วก็นำมาส่งครูตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สองนี้นะคะ โรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนหลากหลายวิธีการ อันแรกเลยนะคะ ซึ่งขณะนี้โรงเรียนได้ข้อมูลแล้วก็คือ เราจะต้องเปิดโรงเรียนให้ลูกหลานมาเรียนออนไซต์ สอดคล้องกับนโยบายการเปิดประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เราสอบถามไปนะคะ ผู้ปกครองได้แจ้งความประสงค์มาว่าจะให้ลูกหลานมาเรียนออนไซต์ คือมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยจำนวน หกสิบเจ็ด คนเป็นข้อมูลณขณะนี้นะคะ วันนั้นใน หกสิบเจ็ด คนเนี่ยโรงเรียนก็ได้เตรียมการจัดการเรียนการสอนในหลากหลายวิธีการก็คือในระดับชั้นอนุบาลนะคะ อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง อนุบาลสาม มีผู้ปกครองที่แจ้งความจำนงจะให้ลูกหลานมาเรียนออนไซต์ประมาณ เก้า คน เราก็จัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน ก็จะเป็นการเรียนการสอนแบบ on hand ท่านก็ต้องมารับใบงาน รับใบความรู้ชิ้นงาน จากคุณครูสายอนุบาลไปทำที่โรงเรียนที่บ้านนะคะ แล้วก็มาส่งคุณครู ส่วนป หนึ่ง สอง สาม และป สี่ ห้า หก นะคะ คุณครูจะจัดการเรียนการสอนโดยสลับวันมาเรียน ซึ่งตรงนี้ขณะนี้คุณครูป หนึ่ง ถึงป หก เลย คุณครูก็กำลังทำรายละเอียดเพื่อแจ้งนักเรียนทราบว่าวันไหนเด็กต้องมาเรียนบ้างนะคะ ส่วนสายมัธยมค่ะ เนื่องจากว่าสายมัธยมเนี่ยจะมีการวัดผลประเมินผลเป็นภาคเรียนไปนะคะ ซึ่งภาคเรียนที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนก็ได้ส่งใบงานแบบ on hand ให้นักเรียนทำนะคะ แล้วก็ส่งคุณครู ก็ปรากฏว่าเด็กๆก็ไม่ค่อยจะทำใบงานส่งคุณครู เนื่องจากว่าใบงานนั้นอาจจะให้เวลาในการทำเนี่ยยาวไปนานไป แล้วก็ส่งผลให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้สนใจทำใบงานมากนัก ซึ่งสถานการณ์แบบนี้จะส่งผลเสียต่อลูกๆมัธยมนะคะ เพราะฉะนั้นสายมัธยมจะจัดการเรียนการสอนแบบ ให้มาห้าวัน แล้วก็หยุดไปเก้าวัน ซึ่งมาห้าวันก็หมายความว่ามหนึ่งมาเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ให้ต่อเนื่อง แล้วก็จะหยุด แล้วก็สลับให้มหนึ่งอีกห้องหนึ่งมาเรียนในสัปดาห์ต่อไปนะคะ นี่เป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่ผู้ปกครองจะต้องทราบ แล้วก็จะได้จัดการให้ลูกหลานเรามาเรียนได้ เพื่อไม่ให้นักเรียนเสียประโยชน์นะคะ ผู้ปกครองอาจจะมีความข้องใจว่า ถ้าเราส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนแบบออนไซต์เนี่ย คุณครูผอ.และคณะครูเนี่ยมีมาตรการยังไง มีความมั่นใจอะไร ที่จะให้ผู้ปกครองมั่นใจและส่งนักเรียนมาเรียนออนไซต์ โรงเรียนก็ดำเนินการตามมาตรการของสบคนะคะ ซึ่งผู้ปกครองก็จะเห็นแล้วว่า ระหว่างที่นักเรียนมาเรียนเนี่ยผู้ปกครองมาส่ง เราก็จะมีการคัดกรองไข้บันทึกอุณหภูมินะคะ แล้วก็ให้นักเรียนได้ล้างมือหน้าโรงเรียนจดอุณหภูมิที่เราปฏิบัติมานะคะ แล้วเราก็จะแบ่งให้เด็กเนี่ยแยกส่วนกันไม่มาทำกิจกรรมอะไรมากมาย ใกล้เคียงกันมากเกินไป เช่นการเคารพธงชาตินะคะ เปิดภาคเรียนที่สองเนี่ยเราก็จะมีการเคารพธงชาติภายใต้มาตรการ ไม่นำเด็กมารวมตัวกัน เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ผอ.จึงทำความเข้าใจในเรื่องการจัดการเรียนการสอน ว่าผู้ปกครองจะให้ความร่วมมือโรงเรียนอย่างไร ซึ่งประเด็นนี้นะคะ ถ้าผู้ปกครองได้ดูห้องข่าวชาวระดมที่ผอ.กำลังพูดคุยกับท่านอยู่ขณะนี้ หากท่านมีความสงสัยไม่เข้าใจ ก็ให้สอบถามคุณครูประจำชั้นในกลุ่มไลน์หรือทางโทรศัพท์โดยตรงนะคะ คุณครูทุกท่านเนี่ยยินดีที่จะ ชี้แจงให้ผู้ปกครองได้สบายใจ สำหรับมาตรการในการดูแลความปลอดภัยนอกจากเข้ามาในโรงเรียนเรามีมาตรการคัดกรองไข้วัดอุณหภูมิทำความสะอาดมือในโรงเรียนเราก็จัดจุดต่างๆที่สอดคล้องให้ความปลอดภัยกับเด็กเช่นในโรงอาหารที่ผ่านมาเราก็มีการ เปลี่ยนเวลาทานอาหารให้เป็นแบบเหลื่อมกันนะคะ แต่ในภาคเรียนที่สองนี้นะคะขอแจ้งผู้ปกครองว่านักเรียนหกสิบเจ็ดคนที่ผู้ปกครองแจ้งความประสงค์จะมาเรียนออนไซต์ในวันเปิดภาคเรียนที่สองซึ่งเราจะขออนุญาตสบคแล้วจะเปิดในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะคะ นักเรียนจะมีความเกี่ยวข้องในสองในสามประเด็นด้วยกันนะคะประเด็นแรกสำหรับลูกๆที่เรียนระดับอนุบาลจนถึงป หกเนี่ย สิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องอาหารเสริมนม แล้วก็เรื่องอาหารกลางวันเนื่องจากว่ามาตรการของสบคนะคะที่เข้มงวดสำหรับจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเรายังเป็นพื้นที่สีแดงนะคะก็ลดมาตรการ ในหลายๆประเด็นลงแต่ในเรื่องของการรับประทานอาหารกลางวันโรงเรียนจะต้องดำเนินการตามมาตรการหกข้อซึ่งเป็นมาตรการเบื้องต้นของทางสาธารณสุขแล้วก็มีมาตรการเสริมอีกหกข้อแล้วก็มีมาตรการเข้มอีกเจ็ดข้อซึ่งในเรื่องของมาตรการเสริมและมาตรการเข้มนั้นนะคะในเรื่องอาหารกลางวันเนี่ย ได้แจ้งเอาไว้ว่า โรงเรียนจะต้องดำเนินการทำอาหารปรุงสุกใหม่ ให้กับนักเรียน โรงเรียนก็เกรงว่าการรับประทานการทำอาหารปรุงสุกใหม่เนี่ยไม่เป็นปัญหาแต่ประการใดนะคะแต่การที่นักเรียนจะไปรวมตัวกันที่โรงอาหารการใช้ช้อนจะต้องเป็นส่วนตัวการใช้ น้ำดื่มก็จะต้องเป็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นโรงเรียนขอชี้แจงอย่างนี้นะคะว่า สำหรับนักเรียนที่จะมาเรียนออนไซต์ให้ท่านผู้ปกครองเนี่ย ห่อข้าวมาให้ลูกมีช้อนส่วนตัว และก็มีน้ำเป็นส่วนตัว เราจะไม่ให้เด็กๆได้รับประทานรวมกัน ปนกันซึ่งจะเป็นมาตรการหนึ่งในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นก็จึงแจ้งผู้ปกครองสำหรับท่านที่จะให้ลูกๆมาเรียนออนไซต์ว่าให้ท่านห่ออาหารกลางวันให้ลูกนะคะส่วนท่านที่ ยังไม่ไว้ใจยังไม่สบายใจ ยังไม่อยากส่งลูกหลานมาขอเรียน on hand ที่บ้านท่านก็แจ้ต้องแจ้งคุณครูนะคะโดยเร็วเพื่อคุณครูจะได้มีสถิติข้อมูลที่ชัดเจนอยู่ในมือว่าท่านใดจะเรียน on hand บ้างบางท่านอาจจะกรอกไม่ถูกกรอกผิดถูกบ้างนะคะก็ให้ท่านยืนยันกับคุณครูมาทางโทรศัพท์เลยก็ได้นะคะภายในเย็นวันนี้เลย แล้วก็ในเรื่องของท่านที่ให้ลูกเรียน on hand ล่ะ คุณครูจะ จัดสรรเงินอาหารกลางวันอย่างไร เราก็จะดำเนินการเหมือนที่เราเคยดำเนินการมานะคะ ก็จะมอบท่านเป็นเงินสดในเรื่องอาหารกลางวันสำหรับเด็กๆที่ไม่มาเรียน onsite ได้ จะเรียนอยู่ที่บ้านทำใบงาน แล้วก็เรียนแบบ on hand ตรงนี้ท่านผู้ปกครองก็ประสานกับคุณครูเลยนะคะ โรงเรียนก็จะแจกเป็นเงินสด นะคะ เหมือนที่เราเคยปฏิบัติมา ซึ่งการแจกเป็นเงินสดนั้นก็อยู่ที่ฝ่ายอาหารกลางวันแล้วก็ฝ่ายการเงินนะคะ ว่าจะแจกเป็นสองสัปดาห์ครั้งนะคะ วางแผนไว้อย่างนั้น ท่านผู้ปกครองไม่ต้องกังวลว่าเงินจะไม่ถึงมือท่าน เมื่อฝ่ายการเงินดูความเหมาะสมแล้ว คุณครูประจำชั้นก็จะประสานท่านทันที ซึ่งผอ.มั่นใจว่าที่ผ่านมา ผู้ปกครองคงจะพอใจในระบบการจัดการของโรงเรียนเรานะคะ ส่วนเป็นปัญหาบ้างเล็กน้อยนั้นก็แก้ไขได้ในทุกประเด็นนะคะ อันนี้เรื่องอาหารกลางวัน ส่วนเรื่องอาหารเสริมนมนะคะ ก็ขอแจ้งผู้ปกครองว่าในช่วงนี้ที่เราทดลองการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เนี่ย เราจะรับเป็นนมกล่อง ซึ่งตรงนี้คุณครูก็จะประสานทั้งเด็กที่มา onsite เด็กที่เรียน on hand อยู่ที่บ้าน ก็จะประสานให้ท่านมารับนมกล่อง ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ คุณครูก็จะดูความเหมาะสมว่าจะมอบให้ครั้งละเท่าไหร่ เอาจะเอากี่สัปดาห์ดี เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาทั้งหมดที่ผอ.ได้นำเรียนผู้ปกครองทั้งหมดนี้ จะย้ำเรื่องการเรียน onsite แล้วก็ย้ำเรื่องการเรียน on hand แล้วก็การเรียนแบบ on demand ให้ผู้ปกครองได้เข้าใจนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าขณะนี้ใบงานแบบฝึกต่างๆที่ส่งทางไปรษณีย์คงจะถึงมือผู้ปกครองแล้ว ก็ชื่นใจนะคะ เห็นผู้ปกครองบางท่าน ยังไม่ได้ท่านก็ประสานมาไปรษณีย์อาจจะส่งไม่ถึงอาจจะมีปัญหาท่านอาจจะไม่อยู่ในวันนั้น ไปรษณีย์ติดตามแล้วหลายวันก็ยังไม่ถึงท่าน ท่านก็นำลูกหลานเข้ามาที่โรงเรียน ซึ่งเข้ามาแล้วโรงเรียนก็ใช้มาตรการ ในการรักษาระยะห่างนะคะ ในการดำเนินการตามมาตรการของสบค ก็ขอขอบพระคุณผู้ปกครองมาณโอกาสนี้ค่ะ ส่วนประเด็นต่อไปนะคะผอ.ก็ขอทำความเข้าใจในเรื่องการมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมาเรียนตามปกติ แต่ในช่วงแรกตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบห้า ไปเนี่ย ผอ.
อยากจะให้ท่านผู้ปกครองเนี่ยมาส่งลูกหลานที่หน้าโรงเรียนนะคะให้มาส่งลูกหลานห่อข้าวกลางวันมาพร้อมหรือท่านมีปัญหาอุปสรรคอะไรให้ประสานครูประจำชั้นเลยนะคะท่านประสานได้เลยคุณครูโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ทุกท่านผอ.จิตจาท่านรองสุภรัตน์ยินดีที่จะตอบข้อซักถามข้อกังวลของท่านไม่อยากให้ท่านไปดูจากสื่ออื่นๆนะคะเอาเป็นหลักซึ่งอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนโทรหาพวกเราโดยตรงเลยนะคะลูกท่านอยู่ชั้นไหนก็โทรหาคุณครูเลยอันนี้ในเรื่องการสร้างความเข้าใจในทุกเรื่องที่เราจะเปิดภาคเรียนที่สองในวันจันทร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ค่ะส่วนนักเรียนที่มาเรียนไม่ได้เมื่อดูเพื่อนๆมาแล้วอาจจะเห็นว่าโรงเรียนมีมาตรการที่สบายใจอย่างในวันที่สิบที่จะถึงนี้นะคะโรงเรียนก็เชิญคุณหมอมณีรัตน์ซึ่งท่านดูแลในเรื่องโควิด สิบเก้า ให้มาประเมินนะคะในมาตรการ สี่สิบสี่ ข้อของกรมอนามัยว่าโรงเรียนมีข้อบกพร่องอะไรตรงไหนไหมซึ่งคุณหมอก็จะมาประเมินแล้วก็เซ็นรับรองให้เราซึ่งมาตรการตรงนี้โรงเรียนก็มั่นใจว่าเราจะผ่านทั้ง สี่สิบสี่ ข้อนะคะแล้วก็ประเด็นที่โรงเรียนเป็นห่วงเล็กๆนะคะแต่คิดว่าลูกหลานโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ทุกคนเนี่ยเขาคุ้นชินแล้วกับการขึ้นรถประจำทางเนื่องจากว่าการขึ้นรถประจำทางน่ะมันเป็นการบริหารจัดการโดยภาคเอกชนไม่ใช่รถรับส่งโดยตรงของโรงเรียนซึ่งเขาก็ให้ความร่วมมือนะคะในการอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆที่โรงเรียนขอร้องแต่เด็กๆทุกคนท่านผู้ปกครองทุกท่านคะถ้าลูกหลานเราขึ้นรถยนต์รับส่งซึ่งเป็นรถของเอกชนของผู้ประกอบการเนี่ยท่านต้องให้ลูกหลานมีแมสมีแมสสำรองมาด้วยซึ่งผอ.ก็จะสอนเขาประจำแล้วก็ห้ามพูดคุยบนรถโดยสารเมื่อลงจากรถแล้วก็ให้พ่นแอลกอฮอล์ล้างมือซึ่งสอบถามแล้วเด็กๆทุกคนก็ทำเป็นนิสัยแล้วนะคะเขาก็ทำได้ดีเพราะนั้นในมาตรการตรงนี้ถ้าเปิดเรียนท่านจะมาส่งลูกก็มาแต่ถ้าจะให้ขึ้นรถรับส่งก็ต้องย้ำลูกหลานเราในเรื่องมาตรการในระหว่างนั่งรถรับส่งว่าไม่พูดคุยไม่หันซ้ายหันขวาแมสจะได้ไม่หล่นแต่ก็ให้เขาสำรองมาแล้วถามว่าเมื่อมาถึงโรงเรียนโรงเรียนยังมีแมสสำรองให้อยู่ไหมมีนะคะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ผอ.
อยากจะพูดเป็นเรื่องเกือบสุดท้ายในวันนี้ก็คือ เด็กๆที่จะมาเรียนซึ่งแจ้งความจำนงมา หกสิบเจ็ด คนนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ โรงเรียนได้ประสานให้คุณหมอนะคะ คุณหมอมณีรัตน์และทีมงาน ได้มาตรวจ เอ ที เค ให้กับลูกหลานที่จะมาเรียนในวันจันทร์ที่ สิบห้า แล้วก็ตรวจ เอ ที เค นี้ให้กับคุณครูทุกคน เพื่อเป็นการยืนยันว่ากลุ่มเฝ้าระวังตรงนี้ปลอดภัย เมื่อปลอดภัยคุณหมอตรวจแล้ว ใช้เวลา ห้า นาทีเราก็จะทราบผล เมื่อทราบผลแล้ววันจันทร์ที่ สิบห้า ท่านก็ส่งลูกหลานมาเรียนอย่างสบายใจนะคะ ขอย้ำเรื่องการตรวจ เอ ที เค ซึ่งเป็นมาตรการสำคัญที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการเมื่อเปิดออนไซต์นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนก็คือ จะต้องมีเครื่องมือในการตรวจ เอ ที เค สำหรับคนที่จะมาเรียนออนไซต์นะคะ เป็นกลุ่มเฝ้าระวัง รวมทั้งคุณครูและบุคลากรทุกคน เพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งท่านผ่านการประชุมในวันนี้เลยว่า ท่านที่ยืนยันผ่าน Google Form มาว่าวันจันทร์นี้จะให้ลูกหลานมาเรียน อาหารกลางวันห่อมารับได้ทำได้ เรื่องอาหารเสริมนมเข้าใจแล้ว เรื่องการมอบเงินอาหารกลางวันเข้าใจแล้วผอ.ก็ชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องมาตรการของการตรวจ เอ ที เค ก็คือตรวจความเสี่ยงในเรื่องเชื้อโควิด สิบเก้า วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ที่จะถึงนี้ เวลา สองโมงเช้านะคะ ให้เด็กๆแต่งชุดนักเรียน แล้วก็ผอ.กับคณะครูจะเปิดประตูที่สาม ซึ่งเป็นประตูที่ น้องอนุบาลเข้ามานะคะ ตรงคิวรถบัสที่จอดตรงป้ายโรงเรียน เข้ามาแล้วเราจะมีขั้นตอนการตรวจที่บริเวณโรงอาหาร ผู้ตรวจก็จะเป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลสูงเนินนะคะ ก็จะตรวจทุกคน บุคลากรครูทุกคน รวมทั้งลูกๆที่จะมาเรียนในวันที่ สิบห้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองนะคะ ก็จึงขอแจ้งแล้วก็นัดแนะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองทราบตามนี้นะคะผอ.เกรงว่าถ้าคุยนานไปก็จะเป็นชั่วโมงนะคะ ก็จึงขอทำความเข้าใจในเรื่องรูปแบบการจัดการเรียนการสอน การให้บริการอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม รวมทั้งมาตรการการรักษาความปลอดภัย การเตรียมการในการเปิดภาคเรียน โดยการตรวจ เอ ที เค ให้กับลูกๆ ที่เป็นกลุ่มเฝ้าระวังที่ผู้ปกครองแจ้งมาว่าจะให้มาเรียนออนไซต์ เราจะตรวจในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เด็กๆทุกคนมาโรงเรียน สองโมงเช้านะคะ แต่งชุดนักเรียนค่ะ เพื่อเราจะได้ยืนยันผู้ปกครองให้สบายใจ และในวันนั้นคุณครูทุกคนก็จะตรวจเหมือนเด็กๆ เพราะว่าวันที่ สิบห้า เราต้องมาเจอกัน ในการประชุมสร้างความเข้าใจผู้ปกครองในวันนี้นะคะ หากว่าท่านมีสิ่งใดยังเข้าใจไม่ชัดเจนนะคะ ผอ.อาจจะพูดเร็วไป ท่านสามารถโทรศัพท์หาผู้ปกครองได้ หาคุณครูประจำชั้นได้โดยตรง หาผอ.หาท่านรองสุภรัตน์ได้โดยตรง ผอ.อยากจะสร้างความเข้าใจสื่อสารสองทางโดยตรงแบบนี้ จะทำให้เราได้สนทนากันอย่างชัดเจน ไม่อยากจะให้ท่านไปสนทนาทางโซเชียล ทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์ นะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นบางทีคุณครูก็อาจจะยังไม่ได้ตอบ ยังไม่เห็น เฟซบุ๊ก ท่าน ยังไม่ได้เห็นในสื่อออนไลน์ของท่าน ความเข้าใจนั้นอาจจะคลาดเคลื่อน เป็นอันว่าเราตกลงกันว่าโทรศัพท์หากันนะคะ โทรศัพท์หากันโดยตรงเลย เพราะว่าการสื่อสารทางโลกออนไลน์ บางครั้งมันก็เป็นดาบสองคม ท่านก็อาจจะได้คำตอบไม่เร็วทันใจ แต่ถ้าโทรศัพท์โดยตรงเราจะได้สื่อสารกันโดยตรงเลยนะคะ ผอ.หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมในวันนี้ผู้ปกครองคงจะสบายใจ และเข้าใจถึงแนวทางในการสื่อสารกันนะคะ ขอจบการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ